ขออนุญาตนะครับ เอ เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับ ผมอยากถามความรู้สึกนะครับ ล่าสุดผู้จัดการของบอสนะครับ แพรวพราวเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์นะครับว่าเพื่อนอย่างเราก็จะเดินไปข้างๆ ปัญหามันมีไว้แก้เป็นกำลังใจให้กัน บ่เคยมีไผบ่เคยผิดพลาด อันนี้อันนี้บ่ว่ากันนะครับคำคำเว้านี่เป็นการให้กำลังใจกันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วล่ะครับ แต่ผมอยากถามนะครับ ความเห็นของแฟนคลับหรือว่า เอ เอฟ ซี อ่าที่มองว่านะครับบ่เคยมีไผบ่เคยผิดพลาดนี่ผมผมบ่ฮู้เนาะว่าทุกคนมันมันผิดพลาดแบบนี้อยู่บ่หรือว่าต้องเป็นแบบเดียวกันอยู่บ่ผมบ่เข้าใจว่าผิดพลาดเรื่องหยังถ้าเรื่องแบบนี้ผิดพลาดผมบางเทื่อผมผมยอมรับบ่ได้นะครับในสิ่งที่ผิดพลาดมานี่ว่าเกี่ยวกับมือที่สามเข้ามานี่มันบ่แม่นการผิดพลาดดอกมันเป็นการตั้งใจในสิ่งที่ผมมองนะครับอย่างเพิ่นก็เคยเว้าไว้นะครับว่ามื้อหลังจากที่ประเด็นต่างๆมันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ไลฟ์สดจนแยกทางกันจนผู้ใหญ่บ้านไปอยู่อุดรนั่นล่ะครับเพิ่นว่าอยู่บนเวทีนั่นแหละบอกว่าขอโทษทุกคนนะครับอยากขอโทษ เอ เอฟ ซี ที่เฮ็ดให้ผิดหวังแต่บ่มีไผดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไปว่าจั่งซั้นครับหาคนดีก็มีเด้คนบ่ได้เฮ็ดคือเงาจั่งซี้เป็นหยังคือสิเอาเหมารวมว่าบ่มีผู้ใดดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนล้วนเคยผิดพลาดมาทั้งนั้นผิดพลาดเรื่องหยังผมบ่เข้าใจครับในในในตรงนี้เนาะนี่คือความคิดของผมดอกผมบ่ได้ไปว่าอิหยังผู้ใดผู้ใดคิดเห็นแบบใดก็แล้วแต่นะครับรวมถึงตัวเพิ่นเองนะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นนักร้องเวลาที่ผิดพลาดอิหยังมามันเลยมีดราม่ามีคนเหยียบย่ำซ้ำเติมผมมองในอีกส่วนหนึ่งนะครับว่าการที่สิเป็นคนดังหรือบ่ดังนี่มันต้องทำเรื่องแบบนี้ด้วยหรือต้องมีมือที่สามต้องมีกิ๊กมีกักด้วยหรือมันจำเป็นด้วยเหรอครับถ้าบ่แม่นคนดังคนสิบ่ว่าบ่หรือว่าคนสนับสนุนในสิ่งที่เฮาเฮ็ดหรือว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยณปัจจุบันนี้แล้วหรือว่าบ่มีแล้วมันเชยอันนี้ผมบ่ฮู้นะครับคือมุมมองของผมเองผมอยากฮู้ ใน เอฟ ซี ที่ที่มองว่ามันถูกต้องหรือว่าหรือว่ามีผู้ใดอยากอยากให้เฮ็ดแบบนั้นกับครอบครัวของตัวเจ้าของหรือบ่นะครับ แล้วก็ยอมรับในส่วนที่ผิดพลาด แต่มื้อนี้แก้ไขยังไงแค่นั้น ก็ยังขอ เอฟ ซี ว่าอยากอยู่ตรงนี้อยากทำการแสดงต่อไปต้องเข้มแข็งเพื่อประคับประคองคนหลายๆคนในวงต้องพึ่งพาคนเดียว ก็เลยต้องออกมาปกป้องตัวเอง ปกป้องอิหยังวะ ตัวเจ้าของเฮ็ดผิดก็ปกป้องได้ครับ คนเฮามันก็พยายามปกป้องตัวเจ้าของล่ะครับ ทุกคนมันก็ฮักตัวเจ้าของนั่นล่ะไผก็ฮักตัวเจ้าของทั้งนั้นนะครับ แม่นสิผิดสิชั่วขนาดใดก็ฮักตัวเจ้าของครับ มันก็พยายามหาสิ่งใดดีๆเข้ามาให้ตัวเจ้าของล่ะบ่มีผู้ใดอยากเอาส่วนที่บ่ดีของตัวเจ้าของเฮ็ดให้คนอื่นรับรู้หรอกครับ แล้วก็ให้คนอื่นมาว่าเฮาดอก แต่สิ่งไหนที่ทำแล้วนะครับ คนอื่นว่า หรือคนส่วนหลายนี่แหละ ว่ามันบ่ถูกคือสังคมมองแล้วว่าเออสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องห้าม ถ้ามันเฮ็ดแล้วมันผิดเฮายังดึงดันที่สิเฮ็ดอยู่นั่น อันนั้นก็ต้องยอมรับนะครับในสังคมที่เพิ่นสิเว้าสิว่าบ่ต้องโอดโอยว่า โอ้ยเฮาเป็นคนดังหรือว่าคนบ่ดังดอก คนธรรมดาบ่ดังเนี่ยครับชาวไร่ชาวนานี่ก็ได้ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเพียงครับ แต่เขาบ่ว่า หรือเขาสรรเสริญ โอ้ยดีใจ โอ้ยนำเจ้าเด้อที่เจ้าเออมีผู้นั้นผู้นี้หลายคน โอ้เจ้าคือเก่งแท้ เจ้ามีความสามารถหลายคัก มันต้องชื่นชมกันแบบนั้นหรือบ่ครับ แล้วบางอย่างเด้อครับ ที่คนหรือว่า เอฟ ซี ฮักเฮาน่ะ เขาไปเว้าเขาไปว่าหยัง บางเทื่อเฮายอมรับบ่ได้ แล้วก็มีแต่สิฟ้องสินั่นสินี่ นั่นคือการที่เฮ็ดให้เสีย เอฟ ซี ซื่อๆนะครับ คือเฮาก็เว้าดีๆกับเพิ่นโลดแบบว่าก็น้อมรับนั่นล่ะครับ มันต้องน้อมรับเด้เออในสิ่งที่เฮาเฮ็ดนี่ มันมันมันบ่แม่นว่าสิ่งที่ถูกเนาะเฮาก็ต้องน้อมรับเด้แต่ว่าถ้าเพิ่นเว้านั่นเลยว่าลามปอบลามปามอันนี้บางคนมันรับบ่ได้ อันนั้นก็แล้วแต่ดอกครับว่าสิรับได้หรือบ่ได้ เพราะว่าบอกเลยว่า เอฟ ซี ส่วนหนึ่งมันมันหายแน่นอนครับ พอเพิ่นมองแล้วว่า โอ้ มันบ่แม่นแล้ว เป็นสิ่งที่รับบ่ได้เนาะครับเนาะ วัฒนธรรมเฮาเป็นแบบนี้ละ สิว่าหยังก็ตาม สิคิดแบบใดก็ตามเนาะครับ ยอมรับในสิ่งที่ตัวเจ้าของเฮ็ดน่ะดีที่สุด ยิ่งสิแถไปเรื่อยนี่ มันแฮ่งคักแล้วครับ แม้นตอนนี้ประกาศโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามเด้อ สังคมมันก็ยังเว้าคือเก่าล่ะครับ อย่าคิดว่ามันมันจบแล้วง่ายๆ เพราะคำเว้าของคนมันก็ไปเรื่อยล่ะครับ มันมุมมองที่แตกต่างกันเนาะ ก็ย้อนเป็น เอฟ ซี ล่ะครับ เพิ่นเลยเว้า ถ้าบ่เป็นเขาเจ้าบ่มาเม้นดอกครับ เขาเจ้าบ่เบิ่งซ้ำดอก เขาเจ้าบ่ฮักว่าเห็นนี่นี่กูกูบ่เบิ่งเด้อ เขาบ่ได้มาสนใจครับ อย่าสิคิดว่าตัวเจ้าของเป็นคนดังอย่างเดียวนะครับ ให้มองในส่วนอื่นบ้าง สิ่งใดที่มันบ่ถูกบ่ควร อย่าไปเฮ็ดอย่าไปต้องครับ ถ้ามันต้องมาถ้ามันผิดถ้าคนเว้าแน่ก็รับบ่ได้จั่งซี้มันก็บ่โอเคครับ เฮ็ดหยังที่คนมันยอมรับได้ครับ เฮ็ดเขาเห็นดีเห็นงามนำ อยู่ซื่อๆมีครอบครัวแล้วมันก็ต้องดีไปแล้วครับ คือมันผ่านพ้นจุดที่ต้องหาคนอื่นแล้วครับ มันต้องดูแลครอบครัวตัวเจ้าของให้มันดีที่สุด เพราะหยังมีลูกมีเต้าแล้วครับ ต้องดูแลให้ดี แม้นตอนนี้สิแยกทางกันก็ตามครับ ลูกนี่ก็ต้องดูแลต่อไปครับ บ่แม่นว่าถิ่มป๋าไว้ข้างหลัง ให้มันเป็นคือเฮา มันบ่แม่นครับ ทุกอย่างกรรมมันมีเป็นเผ่าพันธุ์ครับ